จัดเต็มคาราเบลนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ ZT 140 Plus นะคะ ใส่กับหางรถไถเดินตามนะคะ NT 161 Max รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้ ก็คุณพี่จัดซื้อไปย่ำนานะคะ บ้านใกล้เรือนเคียง ไอ้ไส้จากบ้านท่าตุ่มด้วยค่ะ วันนี้เดินทางมารับเครื่องยนต์แล้วก็โครงนกนะคะ ตัวนี้เป็น 161 Max นะคะ นี่คุณพ่อก็ เข้าทดสอบระบบแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์เติม น้ำมันนะคะ พร้อมที่จะใช้งานนะคะ พร้อมลุยนาเลย ตัวนี้จะใช้ย่ำนาเกียร์2ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ZT 140 Plus แล้วก็หาง NT 161 นะคะ ตรานก ไหวแน่นอนนะคะ ถ้าใช้ย่ำนา หล่อๆเท่ๆเลย ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็มีรถไถเดินตามใหม่มือสองนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ก็จากบ้านท่าตูมสารคาม ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่บ้านนาเชือกค่ะตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านสมคิดการค้า ก็เราก็ทดสอบระบบให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ ใหม่ทั้งชุดค่ะ มีบริการจัดส่งให้ด้วยลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อได้เลยนะคะเบอร์เดิมค่ะ 097-971-2677 0817682479 หรือลูกค้าจะพิมพ์ GPS ตั้ง GPS มาที่ร้านได้เลยพิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะคะ เดี๋ยว GPS พามา ลูกค้าอยากได้เครื่องยนต์นะคะ อยากได้โครงนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เราก็ ติดตั้งให้ด้วย มีน้ำมันเกียร์ มีสายพานนะคะ มีกันฝุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ
ว่าไงยางลงไปพุ่นวะ
มีสกี แบบนี้หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้สกีนะคะ แถมไปกับโครงนะคะ มีสกีค่ะ สกีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกันฝุ่นให้ มีสกี มีกันฝุ่น แล้วก็น้ำมันเกียร์ ถ้าเป็นนกใหญ่นะคะ ใส่น้ำมันเกียร์3ตุงแบบนี้เลย แล้วก็มี สลัก ให้2ตัว มีแปรงยาวด้วยค่ะ สลัก2ตัวแบบนี้ แล้วก็มีแปรงยาวนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับพี่ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นนกเล็กก็จะเป็นแค่ คันซ้อนแปรงสั้นนะคะ อันนี้ ทีมงานก็ทำการจัดส่งนะคะ เอาอย่างลงก่อนลืมเอาลง นี่เจ้าของเครื่องตัวจริงนะคะ คุณพ่อ หมดเงินเป็นแสนมือนี่ ได้ใส่งานแน่นอนนะพ่อเนาะ ได้เงินแสนยังได้ใส่ นี่ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ออกจากทงมาเนาะไอ้ปะนี้ได้ไป ทงไง
เผลอบ่ได้เผลอบ่ได้รุ่นนี้รถงาม